ทองไทย gold spot ดาหน้าทำ all time high gold spot พุ่งแตะ 2,990 ดอลลาร์ เป้าถัดไป 3,028 ดอลลาร์ ส่วนทองคำไทยมาอยู่แถว 47,550 บาท ทั้งคู่ยังพร้อมไปต่อ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ วันนี้ศุกร์ 14 มีนาคม GoldAround แล้วก็ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ทั้งในแง่ของตัวข่าวสารแล้วก็เรื่องของทางเทคนิคนะครับ เมื่อวานนี้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นแรงเลยนะครับ ทั้งตัวทองคำไทยแล้วก็ตัวราคา gold spot ทั้งคู่ก็ได้ทำ all time high อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการมาของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดจำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์จิวเวลรี่จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัด เราเริ่มจากราคาทองคำไทยครับ เช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันเพิ่มขึ้นแรงถึงบาทละ 500 บาทแล้วนะครับ ก่อนขึ้นอีก 1 ชั่วโมงถัดมาจะประกาศปรับเพิ่มอีก 50 บาทนะครับทำให้ราคาขายออกทองคำแท่งณเวลา 10.00 น. อยู่ที่ 47,550 บาท เป็นสถิติสูงสุดตลอดกาลใหม่นะครับ ส่วนราคารับซื้ออยู่ที่ 47,450 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายอยู่ที่ 48,350 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 46,601 บาท 84 สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ 33.70 บาทต่อดอลลาร์ โดยฮั่วซิงเฮงมองว่าราคาทองคำแท่งปรับตัวขึ้นแรงทะลุ 47,000 บาทนะครับ ก็คาดว่ามีแนวโน้มปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ หลังจากสัญญาณซื้อที่เกิดขึ้นจาก Modified Stochastic เกิดขึ้นมานะครับ ทางนี้หากเข้าซื้อไว้แล้วก็ยังสามารถ Let Profit Run ได้นะครับ โดยฮั่วซิงเฮงให้แนวรับที่ 47,250 บาท แล้วก็ 47,100 บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 47,650 แล้วก็ 47,800 บาท ก็รอดูแล้วครับ 48,000 บาท เป็นเป้าถัดไปของราคาทองคำไทยนะครับ ขณะที่ภาพรวมการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้เองก็ปิดบวกแรงถึง 54 ดอลลาร์นะครับ พร้อมทำ all time high ใหม่เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อวานนี้ขึ้นมาแตะที่ 2,989 ดอลลาร์ ก่อนที่ช่วงเช้าวันนี้จะขึ้นไปทดสอบที่ 2,990 ดอลลาร์นะครับ แต่ว่ายังยืนไม่ได้แต่แนวโน้มยังคงดูดีนะครับ ทางนี้ราคา gold spot ได้แรงหนุนจากความกังวลเกี่ยวกับสงครามการค้านะครับ หลังทรัมป์ขู่เรียกเก็บภาษีผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์และไวน์นำเข้าจากยุโรปสูงถึง 200% นะครับ หลังจากที่ EU ประกาศเรียกเก็บภาษีวิสกี้ที่นำเข้าจากสหรัฐในอัตรา 50% นะครับ รวมถึงดัชนี PPI เดือนกุมภาพันธ์ที่ประกาศเมื่อคืนนี้ก็เพิ่มขึ้นแค่ 3.2% นะครับ ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์แล้วก็ต่ำกว่าครั้งก่อนหน้านะครับ บ่งชี้ถึงเงินเฟ้อในภาคการผลิตเริ่มชะลอตัวลงนะครับ ซึ่งกระตุ้นการคาดการณ์ว่าเฟดมีโอกาสจะปรับลดดอกเบี้ยถึง 3 ครั้งในปีนี้นะครับ อีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องจับตามองก็คือเรื่องของกองทุน SPDR นะครับวันนี้ซื้อทองมากถึง 1.17 ตันนะครับและก็ถือทองคำเพิ่มสู่ระดับ 905.81 ตันนะครับสูงสุดตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2523 นะครับสะท้อนเห็นว่ากระแสเงินทุนไหลกลับเข้าสู่ ETF ทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ก็ต้องระวังเทขายสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับหลังจากในทางเทคนิคเองก็เข้าสู่โซน overbought ในหลายๆ time frame แล้วนะครับเรามาดูมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง Shining Gold ระบุว่าเมื่อวานนี้ดัชนี S&P 500 เนี่ยร่วงลง 10% จากจุดสูงสุดนะครับปรับตัวลงอย่างรวดเร็วเป็นอันดับ 7 นับตั้งแต่ปี 1929 แล้วก็เป็นอันดับ 3 ภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับขณะที่ราคาทองคำก็ขึ้นแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 2,980 ดอลลาร์หลังประธานาธิบดีทรัมป์ขู่เรียกเก็บภาษีไวน์แชมเปญและก็ผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์อื่นๆจากสหภาพยุโรป 200% นะครับหากสหภาพยุโรปยังไม่ยกเลิกการเรียกเก็บภาษีวิสกี้ของสหรัฐนะครับขณะที่ประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียต้องการหารือกับประธานาธิบดีทรัมป์นะครับเกี่ยวกับการหยุดยิงในยูเครนที่เสนอไว้ซึ่งเป็นท่าทีหลังจากที่เห็นข้อเสนอล่าสุดการหยุดยิงชั่วคราว 30 วันนะครับซึ่งเรื่องดังกล่าวก็ยังคงเป็นปัจจัยบวกอย่างต่อเนื่องนะครับขณะที่ข่าวสุดสัปดาห์นี้ยังคงต้องติดตามกันต่อเรื่องของงบประมาณสหรัฐนะครับที่อาจจะส่งผลต่อราคาทองคำได้ในช่วงปลายตลาดคืนนี้หรือว่าส่งผลต่อเนื่องในช่วงต้นสัปดาห์หน้าได้นะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง Shining Gold แนะนำว่าให้รอราคาย่อตัวนะครับแล้วก็ Open Long ที่ 2,979 และก็ 2,960 ถึง 2,955 ดอลลาร์นะครับมีจุด stop loss ที่ 2,938 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 3,000 ดอลลาร์ 3,900 แล้วก็ 3,028 ดอลลาร์นะครับด้าน YLG มองว่าราคาทองคำทะลุแนวต้านสำคัญระยะกลางบริเวณ 2,955 ขึ้นมาได้นะครับจึงเกิดการปรับตัวขึ้นต่อมีแนวต้านถัดไปที่ 2,990 แล้วก็ 3,000 ดอลลาร์นะครับแต่ว่าราคาก็เริ่มเข้าสู่โซน overbought ในหลาย time frame นะครับทำให้ต้องระวังแรงเทขายนะครับแต่ทั้งนี้หากว่าราคายังยืน 2,933 ดอลลาร์ได้มองว่าจะยังรักษาภาพโมเมนตัมขาขึ้นระยะสั้นไม่ได้นะครับกลยุทธ์การลงทุนคนที่รับความเสี่ยงได้มากแล้วก็ให้เสี่ยงซื้อนะครับหากราคาหลุด 2,970 ถึง 2,958 ดอลลาร์หากราคาหลุด 2,958 ดอลลาร์ให้ขยับจุดซื้อมาที่ 2,948 ถึง 2,938 ดอลลาร์นะครับตัดขาดทุนหากราคาหลุด 2,933 ดอลลาร์นะครับแล้วก็แบ่งทำกำไรหากราคาดีดตัวไม่ผ่าน 2,990 ถึง 3,000 ดอลลาร์นะครับขณะที่ออสซิลิสระบุว่าราคา gold spot สามารถเบรกเหนือทุกแนวต้านสำคัญแล้วก็ไปทำจุดสูงสุดประวัติการใหม่ได้ที่ครั้งหนึ่งครับพร้อมกับจ่อแตะระดับ 3,000 ดอลลาร์นะครับดังกราฟแท่งเทียนสามารถกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายได้นะครับสนับสนุนการเคลื่อนไหวขาขึ้นตามกราฟ 4 ชั่วโมงนะครับแล้วก็จากการคาดการณ์โดยใช้ฟิโบนัชชีชี้ให้เห็นระดับแนวต้านสำคัญที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือ 3,254 2 3,396 แล้วก็ 3,600 ดอลลาร์ซึ่งเป็นเป้าหมายใหญ่ในระยะถัดไปแต่คงนานหน่อยนะครับแต่ที่แน่นอนระหว่างทางก็อาจจะเห็นการพักตัวเป็นระยะเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นการพักตัวเพื่อไปต่อซึ่งการไปแตะจุดซื้อมากในสัญญาณ RSI นะครับอาจเตือนถึงแรงขายทำกำไรสลับออกมานะครับแต่ว่าถ้ายังไม่เบรก 3,000 ดอลลาร์เนี่ยก็อาจจะเห็นแรงเทขายทำกำไรออกมาต่อเนื่องนะครับแนะนำว่าให้แบ่งขายทำกำไรโดยให้แนวต้านที่ 2,890 3,010 แล้วก็ 3,025 ดอลลาร์นะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 2,970 2,955 แล้วก็ 2,930 ดอลลาร์ปิดท้ายกันที่เล่งหงคอมมูนิตี้นะครับให้ในรายวันที่ 2,933 2,952 ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 3,300 แล้วก็ 3,026 ดอลลาร์นะครับประเด็นต้องติดตามคืนนี้จะเป็นเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคโดยมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะครับเดือนมีนาคมคาดว่าจะลงสู่ระดับ 63.1 นะครับจากเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่ 64.7 แต่ว่าจริงๆแล้วประเด็นสำคัญต้องติดตามเลยก็คือความคืบหน้าเรื่องของสงครามการค้านะครับหลังวันที่ทรัมป์เปิดประเด็นขึ้นมาใหม่เรื่องความขัดแย้งกับระหว่างสหรัฐกับยูโรโซนตรงนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับรวมถึงต้องติดตามความคืบหน้าเรื่องการหยุดยิงระหว่างรัสเซียยูเครนด้วยนะครับไม่มั่นใจว่าจะเจรจาจะลงเอยกันอย่างไรรวมถึงเรื่องของภาษีงบประมาณของทางสหรัฐด้วยนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการ government shutdown ของสหรัฐตรงนี้ต้องเป็นประเด็นสำคัญเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเสาร์อาทิตย์นี้ต้องติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการถือครองสถานะด้วยนะครับเพราะว่าเปิดตลาดวันจันทร์ขึ้นมาอาจจะมีการเปิดแก็บกระโดดขึ้นมาก็ได้ตรงนี้ต้องวางแผนกันให้ดีๆนะครับนี่คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ